เสื้อลูกไม้สีครีม กางเกงลินินน้ำตาลสีอิฐ เสื้อลูกไม้สีครีมนวล ดีไซน์คลาสสิก แฝงเสน่ห์วินเทจ ด้วยแขนระบายซ้อนสองชั้น และลายลูกไม้ปราณีตทั่วตัว เพิ่มความอ่อนหวานแบบละมุนละไม ใส่แล้วดูนุ่มนวลทุกมุมมอง ไม่ว่าจะใส่ไปคาเฟ่ ใส่ออกงานก็สวยสง่า เหมาะมากสำหรับสาวๆที่อยากใส่ลูกไม้ไปงาน แต่ไม่อยากใส่กระโปรง เพราะชุดนี้แมทกับกางเกงลินินขากว้าง สีอิฐ ได้ลุคที่เรียบโก้ ทะมัดทะแมง และยังดูเรียบร้อยในทุกโอกาส เติมความลงตัวด้วยกระเป๋าผ้าทอลายลูกไม้ แต่งมือสีเบจ เรียบหรูใช้ได้ทุกวัน ชุดนี้คือความหวานที่ใส่ได้จริงในชีวิตประจำวัน อยากให้คุณได้ลอง